สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DT ก้อง Channel นะครับ ที่มีเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับภาษาไทยมานำเสนอ ต่อผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ได้ศึกษากันนะครับ ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติไทย เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ ดังบทประพันธ์ของท่านประพันธ์ท่านหนึ่งนั่นก็คือท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลได้กล่าวไว้ว่า ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั่นหรือคือภาษา ซึ่งผลิดอกออกผลแต่ต้นมา รวมเรียกว่าวรรณคดีไทย ครับสำหรับวันนี้กระผมจะขอนำเสนอ ในเรื่องของการสังเกตคำไทยแท้ สังเกตได้อย่างไร ก่อนอื่นต้องเรียนถามก่อนว่าในการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราแน่ใจแล้วหรือว่าเราใช้คำไทยแท้ทุกคำ เพราะฉะนั้นวันนี้กระผมจึงจะขอนำเสนอในเรื่องของการสังเกตคำไทยแท้นะครับ หลักการสังเกตคำไทยแท้ หลักที่1นะครับ หรือประเด็นที่1นะครับคำไทยแท้มักมีพยางค์เดียวนะครับ มักมีพยางค์เดียวหรือเป็นคำโดดนะครับ มีพยางค์เดียวหรือเป็นคำโดด เช่นคำว่า พ่อ แม่ พี่น้อง ป่าเขา นอน เดิน ยืน เป็นต้นนะครับคำเหล่านี้เขาเรียกว่าคำพยางค์เดียว หรือเป็นคำโดดนะครับ ก็คือหลักของการสังเกตคำไทยแท้ก็คือข้อ1ก็คือมีพยางค์เดียวนะครับ ทีนี้เราทราบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองดูคำถามสักนิดนึงนะครับว่าในหน้าจอของเราก็จะเห็นคำว่าคำในข้อใดไม่ใช่คำไทยแท้นะครับคำในข้อใดไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่คำไทยแท้คำไทยแท้หลักการสังเกตข้อที่1ก็คือ มักมีพยางค์เดียวนะครับ มีพยางค์เดียวจากคำถามที่เห็นนะครับ ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ ข้อกอไก่คำว่าม้ามีพยางค์เดียว ขอไข่คำว่ากินมีพยางค์เดียว งองูคำว่าแมวมีพยางค์เดียวจะแตกต่างก็คือข้อคอควายก็คือคำว่าถนนคำว่าถนนมี2พยางค์นะครับ เพราะฉะนั้นคำไทยแท้มักมีพยางค์เดียว ข้อที่ถูกต้องที่สุดที่ไม่ใช่คำไทยแท้คือข้อคอควายนะครับ ต่อไปนะครับหลักการสังเกตคำไทยแท้ข้อที่2นะครับ สังเกตได้จาก ต้องสะกดตรงตามมาตรานะครับสะกดตรงตามมาตราเท่านั้นนะครับ ในภาษาไทยนะครับจะมีมาตราตัวสะกดอยู่ทั้งหมด8มาตราด้วยกันนะครับ8มาตราด้วยกันเราจะเริ่มก็คือตั้งแต่มาตรา แม่กกแม่กงแม่กด แม่กล แม่กบ แม่กลม แม่เกยแล้วก็แม่เกลนะครับ8มาตราด้วยกัน แต่คำไทยแท้ต้องสะกดตรงตามมาตรานะครับทีนี้เราลองไปดูที่มาตราแม่กกนะครับมาตราแม่กกถ้าเป็นคำไทยแท้ ต้องใช้ตัวกอไก่สะกดเท่านั้นนะครับตัวกอไก่สะกดเท่านั้นนะครับ จะยกตัวอย่างเช่น คำว่าเลขสระเอลอลิงขอไข่ คำว่าเลข เป็นคำไทยแท้หรือไม่ นะครับไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นเพราะเนื่องจากว่า ครับผมเนื่องจากว่า คำว่าเลขสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับไม่ตรงตามมาตรานะครับ ถ้าตรงตามมาตราต้องใช้ กอไก่สะกดนะครับอีกคำหนึ่งครับคำว่าสุขสอเสือสระอุขอไข่คำว่าสุข สุขตัวนี้ไม่ใช่คำไทยแท้นะครับเพราะสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ ทีนี้ไปดูแม่กงแม่กงนี้งองูอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหา ทีนี้เราข้ามไปดูที่แม่กดนะครับแม่กดต้องใช้ดอเด็กเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นคำไทยแท้ คำว่าโกรธสระอูกอไก่รอเรือแล้วก็ทอทง โกรธไม่ใช่คำไทยแท้ เพราะ สะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับคำว่ารถรถที่เราขี่กันอยู่เนี่ย รอเรือถอถุงก็ไม่ใช่คำไทยแท้ถึงจะสะกดในแม่กดแต่ก็ไม่ใช่คำไทยแท้เพราะไม่ได้ใช้ดอเด็กสะกดนะครับ ทีนี้มาดูแม่กลกันบ้างแม่กลต้องใช้นอหนูสะกดเท่านั้นนะครับใช้นอหนูสะกดเท่านั้นคำว่าการกอไก่ลอกอไก่สระอาลอลิงการเวลานะครับคำว่าการตัวนี้ก็ไม่ใช่คำไทยแท้นะครับไม่ใช่คำไทยแท้ ถ้า คำไทยแท้ต้องสะกดตรงตามมาตราคือใช้นอหนูสะกดนะครับคำไทยแท้มีอะไรบ้างนอหนูสะกดเช่นคำว่าฉัน คำว่าเป็น คำว่าคนคำว่าต้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราไปดูที่แม่กบแม่กบคือถ้าเป็นคำไทยแท้ ต้องใช้ บอใบไม้สะกดเท่านั้นนะครับ ใช้บอใบไม้สะกดเท่านั้น ถามครับคำว่าทัพทอทหารไม้หันอากาศพอพาน ทัพ กองทัพเนี่ยนะครับ คำว่าทัพเนี่ยเป็นคำไทยแท้หรือไม่ นะครับไม่เป็นนะครับไม่เป็นเพราะว่าสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับถ้าตรงตามมาตราต้อง บอใบไม้สะกดนะครับ ต่อไป นะครับ แม่กลมก็ใช้มอม้านะครับยกเว้นคำว่ากรรมคำว่าธรรมนะครับกรรมกรรมกอไก่รอหันมอม้าเนี่ย กับทอธงรอหันมอม้า เป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับส่วนแม่เกยกับแม่เกลนะครับส่วนมากเป็นคำที่มาจาก คำไทยแท้นะครับ ทีนี้เรามาลองมาดูข้อคำถามอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ข้อคำถามที่ว่าคำในข้อใดเป็นคำไทยแท้ทุกคำนะครับเป็นคำไทยแท้ทุกคำ นะครับ อย่างที่เราทราบไปแล้วประเด็นที่2ที่เราได้ศึกษามาเมื่อกี้ก็คือว่า คำไทยแท้ต้องสะกด ตรงตามมาตรานะครับ คือเราก็ต้องดูเลยว่าข้อใด ตัวเลือกใดที่สะกดไม่ตรงตามมาตราบ้างนะครับ เราไปดูข้อที่ชัดเจนที่สุดก็คือข้อคอควายนะครับ ข้อคอควาย ที่ชัดเจนที่สุดคือคำว่ารบนะครับเคารพคำว่ารบ รบใช้อักษร พอพานสะกดนะครับ พอพานสะกดปุ๊บจะไม่ตรงตามมาตรานะครับคำว่ารบสะกดในมาตราแม่ กบนะครับแม่กบใช้พอพานสะกดจึงไม่ใช่คำไทยแท้ 100% นะครับอีกคำหนึ่งคำว่าโอกาสคำว่ากาศ คำว่ากาศใช้สอเสือสะกดนะครับ ถ้าใช้สอเสือสะกดจะไม่ใช่ คำไทยแท้ ถ้าคำไทยแท้ต้องใช้ดอเด็กสะกดเท่านั้นเพราะฉะนั้นข้อที่ผิดมากๆที่สุดก็คือข้อคอควายนะครับทีนี้อีกข้อหนึ่งที่ผิดเยอะที่สุดก็คือข้ององูนะครับคำว่าประโยชน์คำว่าโยชน์ โยชน์ ใช้ชอช้าง นอนหนูการันสะกดนะครับใช้ชอช้างแล้วก็นอนหนูการันนะครับคำว่าโยชน์ในที่นี้สะกดในมาตราแม่กด ที่ถูกต้องและจะเป็นคำแท้ๆได้ก็ต้องใช้ดอเด็กสะกดนะครับข้อนี้งองูนี้คำว่าประโยชน์นี่ผิดนะครับคำว่ากฎหมายเหมือนกัน คำว่ากฎ นะครับกอไก่ดอชฎา ไม่ใช่คำไทยแท้ เพราะว่าคำไทยแท้ต้องสะกดตรงตามมาตรานะครับคำว่ากฎต้องใช้ดอเด็กเท่านั้นเพราะฉะนั้นคอควายงองูผิดนะครับผิดแน่นอนทีนี้เราไปวิเคราะห์กันระหว่างกอไก่กับขอไข่ ข้อไหนเป็นคำไทยแท้ นะครับคำไทยแท้ต้องสะกดตรงตามมาตรานะครับอ่ะดูเทียบนะครับ ข้อที่ไม่ใช่คำไทยแท้ก็คือข้อ กอไก่ เพราะ เพราะว่าคำว่าการนะครับการบ้าน บ้านนะใช่คำไทยแท้แน่นอนแต่คำว่าการไม่ใช่ คำว่าการคือ สะกดในมาตราแม่กลใช้นอหนูสะกดเท่านั้นถึงจะเป็นคำไทยแท้แต่คำว่าการบ้านนี้ใช้รอเรือสะกดคำว่าการนะครับใช้รอเรือสะกดจึงไม่ใช่คำไทยแท้เพราะฉะนั้นข้อคำถามนี้สรุปได้เลยว่าข้อขอไข่ถูกต้องนะครับคำว่าร้องไห้รักเรียนคำเหล่านี้สะกดตรงตามมาตรานะครับ ครับต่อไปมาดูหลักการสังเกตคำไทยแท้ ประเด็นที่3นะครับคำไทยแท้ต้องไม่มีตัวการันนะครับ คำไทยแท้ต้องไม่มีตัวการันนะครับก่อนอื่น ขอให้ ท่าน ผู้สนใจนะครับลองคำนึงถึงชื่อตนเองก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุล ว่าชื่อเรามีตัวการันหรือไม่นะครับถ้ามีตัวการัน แสดงว่า ชื่อเรานะครับไม่ใช่คำไทยแท้นะครับสังเกตได้เลยนะครับหลักการที่3ต้องไม่มีตัวการันนะครับ ลองดูคำว่าเอกลักษณ์ข้างบนนะครับเอกลักษณ์ลักษณะเนี่ย ลักษณะนะครับนอเนนการัน คำว่าลักษณ์เนี่ยไม่ใช่คำไทยแท้นะครับคำที่มีตัวการันที่เราใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวัน นะครับ ก็คือ คำว่าโทรทัศน์คำว่าโทรทัศน์นะครับคำว่าทัศน์ก็คือทรหารแม่นอากาศ สอสลานอหนูการันคำว่าโทรทัศน์นี่แหละไม่ใช่คำไทยแท้ นะครับอีกคำหนึ่งคำว่าโทรศัพท์นะครับที่เราท่านทั้งหลายนะครับใช้อยู่เป็นประจำนะครับคำว่าโทรศัพท์ก็ไม่ใช่คำไทยแท้ โทรทัศน์กับโทรศัพท์เขียนต่างกันนะครับทัศน์ก็คือทอทหารแม่นอากาศ สอสลานอหนูการันถ้าศัพท์ก็คือสอสลาแม่นอากาศพอพานทอทหารการันนะครับนี่ก็เป็นหลักการเขียนคำถูกคำผิดนะครับอีกคำหนึ่งที่เราเจอบ่อยนะครับใช้บ่อยคือพระสงฆ์ สงฆ์คำว่าสงฆ์นะครับสอเสืององูคอระฆังกรัน นี่ก็ไม่ใช่คำไทยแท้นะครับ สรุปเอาง่ายๆนะครับก็คือว่าคำที่มีตัวการันจะไม่ใช่คำไทยแท้ นะครับหลักการที่3นะครับ ต้องไม่มีตัวการันนะครับ ต่อไปหลักการสังเกตที่4ประเด็นที่4ก็คือ คำไทยแท้มักมีวรรณยุกต์กำกับ นะครับวรรณยุกต์กำกับ วรรณยุกต์ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าวรรณยุกต์มีกี่รูปกี่เสียงนะครับวรรณยุกต์ไทยมี4รูป และ5เสียงนะครับ4รูป5เสียง4รูปมีอะไรบ้างรูปเสียงรูปเอกรูปโท รูปตรี จัตวานะครับ 4 รูปรูปก็คือกำกับมาข้างบนนะครับ เอกโทตรีจัตวานะครับทีนี้เสียงมาดูเสียงก็คือเสียงมีทั้งหมด5เสียงได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวานะครับนี่คือเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของวรรณยุกต์ก่อนนะครับวรรณยุกต์คำไทยแท้มักมีวรรณยุกต์กำกับนะครับในตัวอย่างก็เช่นคำว่าท่าน คำว่าเช้า คำว่าค่ำคำว่าร้องคำว่าน้อง คำว่าเก่าคำว่าใหม่เหล่านี้นะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่มีวรรณยุกต์กำกับเป็นคำไทยแท้ ลองคำว่าก๋วยเตี๋ยว คำว่าก๋วยเตี๋ยวมีวรรณยุกต์กำกับไหมครับมี แต่คำว่าก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่คำไทยแท้นะครับเป็นภาษาอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไป นะครับอย่าลืมนะครับประเด็นที่4คำไทยแท้มักมีวรรณยุกต์กำกับนะครับ ครับต่อไปมาดูหลัก การสังเกตคำไทยแท้ประเด็นที่5นะครับ หลักการที่5ก็คือคำไทยแท้ต้องใช้สระไอไม้ม้วน20คำ20คำนะครับไม้ม้วน20คำมีคำว่าอะไรบ้างนะครับไปดูในบทกลอนนะครับ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดีนะครับ คำไทยแท้ต้องใช้สระไอไม้ม้วน20คำนี้มีคำว่าผู้ใหญ่ มีคำว่าใหม่มีคำว่าให้มีสะใภ้มีใช้ มีไฟมีใจมีใสมีไหลมีใคร ใคร่ ใบ ใส ใดใน ใช่ใต้ ใบใหญ่ใกล้ นะครับคำเหล่านี้ ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน20คำเป็นคำไทยแท้นะครับซึ่งบทกลอนนี้เราก็ เคยท่องกันมาแล้วในระดับชั้นประถมศึกษานะครับ20ม้วนจำจงดีนะครับก็คือเป็นคำไทยแท้ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้ของคอใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดูจะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียงบ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดีนี่คือคำไทยแท้ต้องผสมด้วยสระไอ20คำนะครับ ครับต่อไปมาดูหลักการสังเกตคำไทยแท้ประเด็นที่6นะครับประเด็นที่6ก็คือสังเกตได้จากคำไทยแท้ต้องใช้ลักษณะนาม นะครับลักษณะนามคือรูปลักษณ์นะครับรูปลักษณ์เป็นลักษณะนะครับของสิ่งของต่างๆเช่นบ้านหนึ่งหลังคำว่าหลังเป็นลักษณะนามนะครับในตัวอย่างก็เช่นคำว่าหนังสือ1เล่ม ปากกา3ด้าม รถ2คันรองเท้า2คู่นะครับไอ้ที่ว่าเล่มด้ามคันคู่นี่คือลักษณะนามนะครับถ้าเราไปเจอใน แบบทดสอบหรือเจอที่ใดๆก็แล้วแต่ถ้าเป็นลักษณะเป็นเล่มเป็นด้ามเป็นคันเป็นคู่เป็นอัน นะครับ ตอบได้เลยว่าเป็นลักษณะนามนะครับคำไทยแท้ต้องใช้ลักษณะนามนะครับประเด็นที่6นะครับ คำไทยแท้ต้องใช้ลักษณะนาม ประเด็นสุดท้ายสำหรับการสังเกตคำไทยแท้นะครับการสังเกตคำไทยแท้ นะครับประเด็นสุดท้ายก็คือคำไทยแท้ต้องไม่ใช้พยัญชนะต่อไปนี้ นะครับต้องไม่ใช้พยัญชนะต่อไปนี้ ในส่วนตัวของผม จะเรียกว่าตัวแปลกประหลาดนะครับตัวแปลกประหลาดมีตัวอะไรบ้างนะครับมีคอระฆังนอเนนยอหญิงดอชดาตอปะตักถอฐาน ทอนางมนโททอผู้เฒ่าทอธงสอสลาสอบฤษีแล้วก็ลอจุฬาในการเขียนผสมกับคำนั้นๆถ้ามีในคำนั้นๆแสดงว่าคำคำนั้นไม่ใช่คำไทยแท้ เขาเรียกว่าตัวประหลาดในคำนะครับถ้ามีตัวแปลกประหลาดในคำแสดงว่าไม่ใช่คำไทยแท้ ยกเว้นนะครับยกเว้นที่เป็นคำไทยแท้ เป็นคำไทยแท้ที่เป็นตัวแปลกประหลาดก็มีคำว่า เคี่ยนฆ่าค้องระฆังศอกศึกณทะเธอหญิงย่าใหญ่ นะครับคำข้างล่างสีแดงเป็นคำไทยแท้นะครับได้รับการยกเว้นนะครับคำเป็นคำไทยแท้ก็คือคำว่าเคี่ยนฆ่าค้องระฆังศอกศึกณทะเธอหญิงย่าใหญ่ นะครับ ก็พอสรุปได้นะครับว่าหลักการสังเกตคำไทยแท้นั้นมีอยู่ด้วยกัน7ประการ นะครับ7ประการลองทบทวนก็คือประการที่1มักมีพยางค์เดียว ประการที่2ก็คือต้องสะกดตรงตามมาตรานะครับประเด็นที่3คือต้องมีวรรณยุกต์กำกับ นะครับต้องมีวรรณยุกต์กำกับประเด็นที่4ก็คือ ต้องไม่มีตัวการันนะครับต้องไม่มีตัวการัน ประเด็นที่5ใช้สระไอไม่ม้วน20คำผู้ใหญ่หาให้ใหม่นะครับ ประเด็นที่ 6 ใช้ลักษณะนามนะครับ ลักษณะนามคำว่าคู่คำว่าอันคำว่าด้ามคำว่าหลังนะครับ และประเด็นสุดท้ายก็คือไม่มีตัวแปลกประหลาด ไม่มีตัวแปลกประหลาดอยู่ในคำนั้นๆ ยกเว้นคำว่าเคี่ยนฆ่าค้องระฆังศอกศึกณทะเธอหญิงย่าใหญ่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ในเรื่องของการสังเกตคำไทยแท้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง DT ก้อง Channel ด้วยนะครับ จะมีความรู้ใหม่ๆ มาสื่อสารให้พวกเราทุกท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ